เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ กับผม นายชินโชติ ปรีชา พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมสมัยนิยม ภาษาเป็นเครื่องมือสำคัญที่มนุษย์ใช้สื่อสาร ทั้งยังเป็นเครื่องแสดงถึงภูมิปัญญาของแต่ละคนในแต่ละยุคสมัย เช่น สำนวนสุภาษิต สำนวนสุภาษิตไทยถือเป็นวัฒนธรรมทางภาษาที่ชี้เห็นถึงภูมิปัญญา และความสามารถในการใช้ภาษาไทย ซึ่งสำนวนใช้เป็นเครื่องเตือนใจให้มีความรอบคอบ ชี้ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง การใช้สำนวนสุภาษิตไทยในปัจจุบันถูกดัดแปลงไปจากเดิม ซึ่งมีการนำมาเล่นเพื่อเสียดสีสังคม ในหัวข้อแรก กระแสการเปลี่ยนสำนวน รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด กับพลวัตของสำนวนไทยในสื่อออนไลน์ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดจากคณะกรรมการการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติ ได้เสนอให้เปลี่ยนสุภาษิตไทยจาก รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เป็น รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด เป็นเหตุให้มีการตั้งแฮชแท็กบนทวิตเตอร์ว่า เปลี่ยนสุภาษิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้น ส่งผลให้มีผู้คนจำนวนมาก ดัดแปลงสำนวนสุภาษิต ดังเช่น คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์ ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากกระแสสังคม และยังสามารถจัดเป็นแนวคิดได้ เช่น เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก ได้เปลี่ยนเป็น เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนจ่ายหายาก มีแนวคิดในด้านเสียดสีประชดประชัน จะเห็นได้ว่า ภาษามีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิด จึงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ในหัวข้อถัดมา วัฒนธรรมสมัยนิยม กับสำนวนสุภาษิตไทยออนไลน์ ในสื่ออินเทอร์เน็ต สำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต ได้สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมสมัยนิยมในหลายประเด็น ดังจะเห็นได้จากสำนวนต่อไปนี้ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ได้เปลี่ยนเป็น รักวัวให้ผูก รักลูกให้ไอแพด จับแพะชนแกะ ได้เปลี่ยนเป็นจับเงินชนทอง ถัดมาสำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยม ด้านเพศวิถีทางเลือก ที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ได้มีการดัดแปลงเนื้อหาให้เข้ากับความหลากหลายทางเพศ หรือที่สังคมเรียกว่าเพศที่สาม ดังจะเห็นได้จากสำนวนนี้ครับ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ ได้เปลี่ยนเป็น ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องได้กันเอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสังคมสมัยใหม่ว่าเพศที่สามได้ใช้โอกาสทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม เพื่อสร้างอัตลักษณ์และแบบแผนในการดำเนินชีวิตของตน ถัดมาในด้านของการบูชาความงาม ปัจจุบันผู้คนต่างบูชาความงาม กลัวความแก่ มนุษย์สามารถปรับปรุงร่างกายได้ด้วยวิทยาการทางการแพทย์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ดังจะเห็นได้จากสำนวนนี้ครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ได้เปลี่ยนเป็นไก่งามเพราะขน คนงามเพราะโบท็อกซ์ ซึ่งคนรุ่นใหม่นะครับได้เสริมและสร้างความหมายของคนงามเพราะแต่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย คือการงามด้วยวิทยาการทางการแพทย์และเทคโนโลยี เช่นการฉีดโบท็อกซ์ การตกแต่งรูปด้วยแอป ต่อมาในด้านของการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติ ซึ่งจะเห็นได้จากสำนวนที่ว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ได้เปลี่ยนเป็นอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เปิดกังนัมสไตล์ให้ลูกท่านเต้น จากสำนวนสุภาษิตไทยเดิมที่มุ่งสอนให้ผู้ที่อาศัยบ้านผู้อื่นอยู่ อย่านิ่งดูดายควรตอบแทนด้วยการปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น แต่สมัยนี้ได้เสริมสร้างความสนุกสนาน ได้กลายเป็นเปิดกังนัมสไตล์ให้ลูกท่านเต้น และในด้านสุดท้ายในด้านของการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะเห็นได้จากการดัดแปลงสำนวนไทยที่เกิดขึ้น ดังนี้ครับ มือไม่พายเอาตีนราน้ำ ได้เปลี่ยนเป็นมือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากก๊อป จะเห็นได้ว่าการใช้สำการใช้สำนวนที่ว่าเนี่ยครับ จะมีการใช้เทคโนโลยีสื่อสารที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และเป็นวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างแท้จริงครับ จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าสำนวนสุภาษิตไทยได้มุ่งชี้แนะว่ากล่าวตักเตือน และในขณะเดียวกันทำให้มองเห็นความเป็นพลวัตของภาษา ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสและปัจจัยหลายประการ รวมถึงลักษณะความเป็นพลวัตที่แสดงให้เห็นว่าภาษาไม่ได้มีเพียงแค่สื่อสารเท่านั้น แต่ยังสื่อให้เห็นถึงความคิดของคนรุ่นใหม่ ที่แสวงหาความเป็นตัวตนทางวัฒนธรรมของคนร่วมสมัย สุดท้ายนี้กระผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ